พี่เต้ยพี่เต้ย พี่เต้ยใจเย็น
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับห่างหายไปได้หลายเดือนเลยนะครับไม่ได้มาไลฟ์กัน นะครับผมก็นะครับไม่มีเวลาไลฟ์เลยนะครับติดติดภาระนิดหน่อย นะครับผมติดภาระนิดหน่อยได้แต่ถ่ายรูปรีบถ่ายรูปแล้วก็รีบลงขายนะครับ นะครับผมก็นะครับวันนี้อยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไอ Turbo สีแดงคันนี้ปีสิบแปดนะนะครับปีสิบแปดก็คันนี้เข้ามาสักพักหนึ่งนะครับเอาไปเคลียร์สีใหม่มาทั้งคันนะครับเคลียร์สีใหม่มาทั้งคันที่เคลียร์สีเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาก็มีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับแล้วเก็บเป็นชิ้นทีเนี้ยสีมันก็เลยไม่เท่ากันนะครับผมก็เลยจัดการเคลียร์ใหม่ทั้งคันเลย นะครับทีนี้ ดูสีนะครับผมพอดีผมได้อู่สีใหม่นะครับผมสีสวยมากนะครับทำสีงานดีมากๆนะครับผมจบเลยนะครับที่นี่ นะครับงานดีมากๆสีออกมาฉ่ำ นะครับผมสวยจัดนะครับ ตัวจริงก็อย่างในกล้องเลยนะครับฉ่ำๆเลย นะครับ สีเนี่ยจริงๆนะครับ อันนี้ก็นะครับเดิมๆเขามาเป็นอ่าโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับแล้วก็มีล้อ ซี ยี่สิบแปดนะครับงานอะไรงานอะไรก็ไม่รู้นะครับถอดทิ้งเลยนะครับ ล้อยางโช้คชุดนี้นะครับก็จัดล้อให้ใหม่ นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ นะครับแล้วก็ยางผมได้ยางเป็นตัวใหม่นะยางตัวนี้แก้มสวยมากๆนะครับ ยางตัวนี้แก้มสวยมากๆเดี๋ยว อันนี้ล้อลายอะไรนะ จำชื่อได้ไหม
เออเขาไป ไอ้เนี่ย จำชื่อไม่ได้
จำชื่อ <laughs> นะครับได้ล้อเอ่อเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะครับโช้คสตัดแก๊ปนะครับแก๊ปตัวนี้ feeling ดีมากนะครับทำไปเล่นไป นะครับ feeling ดีมากๆนะครับผมอ่าไม่แข็งไปไม่อ่อนไปนะครับเขาเซ็ตมากำลังดีมันปรับแข็งอ่อนไม่ได้นะแต่เขาเซ็ตมาลงตัวมากนะครับแล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับอันนี้เราก็เบิกใหม่ให้นะครับทุกคันนะนะครับทุกคันคันไหนที่ไม่ได้ใส่ strut มาเราเบิกใหม่ให้หมดเลยแต่ถ้าคันไหนมีมี strut มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น strut ชุดนั้นติดรถไปนะครับผม ส่วนล้อนะครับล้อตัวนี้เป็นลายเวสปอร์ตแต่จำชื่อลายรหัสลายไม่ได้นะครับ จำชื่อลายรหัสลายไม่ได้ นะครับแต่ลาย ลายตัวนี้โคตรหล่อเลยนะครับเดี๋ยวรอดูใส่กับสีแดง เดี๋ยวรอดูใส่กับรถสีแดงนะครับ ยางนะครับยางตัวนี้นะครับเป็นยางไทยแต่ว่า ยางมันเป็นยางลายเดียวกับ อาร์ อี ศูนย์สี่นะครับแล้วดูแก้ม แก้มเขาแก้มสวยมากนะครับ แก้มเต็มล้อเลยนะครับเป็นยาง oversize นะครับแล้วผมลองใช้แล้วนะครับยางยางค่อนข้างโอเคนะครับไม่ดังไม่หอนแล้วก็ค่อนข้างนุ่มนะครับผมค่อนข้างนุ่มยางดีเลยนะครับใช้ใช้ได้ดีเลย นะครับ แล้วแก้มสวยมากนะครับใส่กับรถซิ่งโคตรหล่อ นะครับผมใส่กับรถแต่งหล่อมากๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับคันนี้จะมีท่อมาอยู่แล้วนะครับท่อเป็นของโปรเดเกอร์นะครับผม ปลายไทเทเนียม นะครับ ท่อโปรแดกปลายไทเทนะครับชุดแต่งกันชนหน้ากันชนหลังอ่ากันชนหน้ากันชนหลังนะครับเป็นอ่า F เอฟ เค นะครับ เอฟ เค Minor Change ด้วยนะครับ Minor Change อ่าตัว Minor Change จะมีอ่าติ่งตรงนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับพี่เอสของดีดอนเมืองใช่ไหม <laughs> นะครับ ไฟหน้า อาร์ เอส ก็จะเป็นนี่ครับ แอล อี ดี นะครับผมโคตรหล่อเลยนะครับลิ้นหน้าตัวนี้ผมเติมให้ใหม่แล้วนะครับเอาไปให้อูสีเขาใส่ให้นะครับผมลิ้นหน้า Kevlar เติมใหม่เลย นะครับเดี๋ยวคันนี้จะมีเติมลิ้นหลัง Kevlar ด้วยนะครับ เติมลิ้นหลัง Kevlar เดี๋ยวดูก่อนไม่รู้ว่าจะได้งานตัวไหนนะครับตัวนี้เขาไม่ได้ใส่ลิ้นหลังมานะครับ เป็นกันชนเปล่าๆเดี๋ยวผมลองหา หา diffuser หลังให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัว อาร์ เอส นะครับผม อาร์ เอส Turbo นะครับเดี๋ยวลองดูภายในคร่าวๆนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับออกมาจากปูสี สวยอยู่นะนะครับคันนี้สวยอยู่ นะครับหล่อมาก นะครับเดี๋ยวไปขัดทรงขัดสีนะครับ เอ่อเก็บขัดเบาะเก็บภายในอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูความสะอาดกันไอ้เดี๋ยวให้มันสะอาดขึ้นกว่านี้ นะครับผมนี่กระจกข้างเสร็จแล้ว นะครับเป็น Kevlar นะครับเข้ากับลิ้นหน้าเลยคันนี้ถ้าได้ฝา ฝา Kevlar อีกสักชิ้นนี่เข้ากันหมดเลยนะเข้ากันเลย นะครับ นี่ล้อนี้ถอดทิ้งเลย นะครับผมงานอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวก็ไล่เก็บงานพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะได้เริ่มอ่าพรุ่งนี้น่าจะได้ลงขาย นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะอ่าไลฟ์สดรถที่เต็นท์ที่อยู่ที่เต็นท์นะครับ อ่ามีตัว อาร์ เอส Turbo อยู่กี่คันนะมีคันนี้ สีขาวแล้วก็สีดำ อาร์ เอส มีอยู่สามคัน หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด มีอยู่สองคันนะครับแล้วก็ อ่า หนึ่งจุดห้า Turbo ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว อาร์ เอส อาร์ เอส อีกคันหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมารอดูกันเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูตอนอ่าจัดทรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอดูนะ สีฉ่ำมากๆครับโอ้สีนี้โอเคเลยอ่ะนะครับ สีเสือนี่แบบ จบเลยครับงานจบเลย นะครับ เชิญได้ไหมครับพี่ <laughs> มาสิ เชิญได้ครับเชิญได้มาเลย เนาะนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับรอดูรถเสร็จกันอีกทีหนึ่งจะถ่ายรูปลงให้นะครับก็ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับพอดีผมอ่าคลอดน้องอ่ามีน้องนะครับมีน้องคลอดน้องมาแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ ถ่ายรูปเสร็จรีบลงถ่ายรูปเสร็จรีบลงไม่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์เลย นะครับก็หลังจากนี้ก็จะพยายามไลฟ์ให้เรื่อยๆครับไลฟ์สดให้ดูเรื่อยๆนะครับผม โอเคทางไงฝากอันนี้ไว้ด้วยนะครับติดตามกันนะนะครับติดตามกันนะครับ หล่อแน่นอนนะครับหล่อแน่นอนโอเคนะครับสวัสดีครับ